สวัสดีค่ะ การแข่งขันกีฬาทางน้ำเมืองพัทยาปี 2567 นะคะ SUP พัทยาแชมเปี้ยนชิพ
ผ่านทุ่นแรกไปแล้วนะคะ
2024 ค่ะ วันที่ 27-28 มกราคมนะคะ
นำมาด้วยนันโด
27 until 28
เซปเตนันโดโฮโรมาติชื่อยากเหลือเกิน
January 2024 Windsurfing Pattaya Championship
ตามมาด้วย พี่เอ๊ะนะคะชนะเศรษแสงทองรัตน์ที่3ตอนนี้เป็น
1 to 4 of March
เกิดที่3แต่เป็นที่2ไปแล้วจ้าศิระงามเจญญพรจากซับแอเรียเข้าทุ่น2มาแล้วนะคะอย่างสวยงามตกไม่ตกตกไม่ตกอ้าว
2024 นะคะ
ขึ้นเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นเร็วเพื่อนนำไปแล้วเร็วเอา3คนยังทันยังทันไปเร็วค่อยๆที่4ก็ตกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคุณเกียงศักดิ์อ๋อเขามาทีมเดียวกันตกเป็นเพื่อนกันเนาะ โอ้เขามาเป็นทีมเดียวกัน same team เอาเร็ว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 เข้ารอบนะไปเร็ว มาแล้วที่หนึ่งกำลังจะเข้าทุ่นที่3แล้วนะคะ ที่หนึ่งกำลังจะเข้าทุ่นที่3เรามาดูความ struggling ของด้านหลังกันดีกว่าค่ะสีเหลืองกับสีนีออนใครวะ อ้าวสีเหลืองคุณเกรียงศักดิ์ คังยองจาง คังยองจาง fighting คังยองจาง fighting ลีจีฮาน fighting ที่หนึ่งกำลังจะเข้าแล้วนะคะ นันโดจากอินโดนีเซีย heat แรกกำลังจะจบลงนันโด is leading, he's in the lead. Looks like he's chilling, huh? We'll see.
บ้างรู้ก็เลยอะไร
Alright, first heat, the winner is Mr. Nando. Following by คุณชนะเศรษฐ์แสงทองรัตน์นะคะพี่เอ๊ะของเรานั่นเองกำลังเข้ามาอย่างหล่อๆไปเลยจ้าเข้ามาพี่เร็วๆจ้าเร็วๆเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนตามเอาวิ่งเข้าไปแล้วจ้าวิ่งเข้าไปแล้วจ้าชนะเศรษฐ์แสงทองรัตน์ from Thailand ที่สามเข้ามาแล้วจ้าความหวังของโลกเข้ามาแล้วค่ะหล่อด้วยอ๋อ เข้ามาถึงห้า ยังจะยกบอร์ดด้วยจ้าเข้าไปกับบอร์ดเลยจ้าเข้าไปกับบอร์ดแล้วคุณศิระงามสัญญาพร ที่เหลือคือตกรอบให้กับพายเล่นก่อนอยู่ในนั้นนะ
ผู้ชาย heat สองครับผม
Second heat get ready นะคะ Go grab your
รับ เสื้อที่ ดาวได้เลยครับผมน้องดาวจะรออยู่หน้าเส้น Heat number 2